ตอนนี้ก็ ส่งดินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้ะ ดินที่เอามาส่ง นี่จ้ะ เขาก็จะมาวางขายก็ ลูกค้าก็จะมาซื้อไปปลูก ผักปลูกต้นไม้ ก็จะขายหินขายอิฐขายอะไรตามเรื่องเขานะจ๊ะ เนี่ย คนสวีเดนเขาก็อยู่แบบบางทีก็อยู่บ้านแบบสูงๆแบบบ้านน่ารักแบบนี้ค่ะจ้ะ เนี่ย ตรงนี้ก็ขายดิน ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ ความน่ารัก อันนี้ก็จะเป็น ตู้รับจดหมายนะพี่น้อง โพสต์เนี่ยตู้รับจดหมาย ตู้รับจดหมายสวีเดนเป็นแบบนี้แล้วจ้ะสีเหลืองๆแบบนี้แล้วจ้ะ เนี่ย ตรงนี้เขาจะเขียนว่า จอดได้ตรงนี้จอดได้ ตัว P จอดได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะพี่น้อง เนี่ยเขาจะมีที่ให้ทิ้งขยะ ก็จะมี เป็น ทิ้งขวดทิ้งกระดาษทิ้ง อาหารสดหรือว่าเป็นถุงพลาสติก แล้วแต่จ้ะเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้นะจ๊ะ เนี่ยก็จะมีเป็น ก็ยังมีเป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้ นี่จ้ะถ่ายให้ดู ย่อๆแบบย่อๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ส่งดินเรียบร้อยก็จะกลับบ้าน อีกเมืองหนึ่งจ้ะ อันนี้สตอกโฮล์มจ้ะสตอกโฮล์ม บางคนก็ยังไม่ตื่นจ้ะพี่น้อง เข้าไปตรง ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะเขาจะมีซอยเข้าไปก็จะเป็น ป่าผักเสี้ยนจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ไปดูแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีผักเสี้ยนเลย เดี๋ยวมันจะยาวไปไว้เจอกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณผู้มาติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณผู้มาติดตามและให้กำลังใจแม่ใหญ่นางขอบคุณมากมายจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ